สวัสดีค่ะวันนี้นะคะชมจะมาสาธิตประสิทธิภาพของน้ำมันสนเข็มแดงนะคะก็คือซึ่งคือตัวนี้นะคะซึ่งเป็นส่วนผสมหลักอยู่ในสบู่วังวี Anti Cellulite Soap นะคะก้อนนี้นะคะ อันนี้คือทานได้นะคะ แก้วนี่เปรียบเสมือนหลอดเลือดของเรานะคะน้ำสะอาดเนี่ยเปรียบเสมือนเลือดของเรานะคะ เปรียบเสมือนเลือดของเรา และโฟมเนี่ยนะคะเปรียบเสมือนอของเสียภายในร่างกายของเรานะคะอย่างเช่นไขมันและคอเลสเตอรอลต่างๆนะคะที่อยู่ในตามเส้นเลือดนะคะ นี่นะคะ ชมจะฉีกลงไปนะคะแล้วก็ชมนะคะก็จะ บีบน้ำมันสนเข็มแดงเนี่ยนะคะลงไปในนี้ นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าประสิทธิภาพของน้ำมันสนเข็มแดงเนี่ยเมื่อเข้าไป อยู่ในนี้แล้วจะเป็นยังไงนะคะ น้ำมันสนเข็มแดงเนี่ยนะคะสามารถทานได้นะคะก็คือว่าเนี่ยค่ะชมจะมาสาธิตให้ดูทากับบริเวณหลังมือนะคะก็จะไม่แสบไม่คันใดๆเลยนะคะไม่มีการระคายเคืองใดๆเลยนะคะตัวนี้มีตราซัมซุงการันตีด้วยนะคะซึ่งถ้าใครเคยไปเกาหลีจะรู้ดีเลยนะคะนี่นะคะ จะสังเกตเห็นนะคะว่าโฟมเนี่ย ค่อยๆ สลายไปหายไปนะคะ ซึ่งคนจะซึ่งหลายๆคนจะสงสัยว่าเอ๊ะขนาดโฟมยังสลายเลยนะคะแล้วเราทานเข้าไปเนี่ยจะมีผลเสียใดๆหรือเปล่าจะบอกว่าไม่มีเลยนะคะตัวนี้อย่างที่ชมให้ดูเมื่อกี้นะคะบริเวณหลังมือของชมนะคะที่โดนน้ำมันสนเข็มแดงไปแล้วก็ไม่มีการระคายเคืองหรือแสบใดๆเลยนะคะตัวนี้ นะคะซึ่งน้ำมันสนเข็มแดงตัวนี้นะคะประกอบเป็นส่วนผสมหลักในของสบู่วังบีเลยนะคะซึ่งสบู่วังบีเนี่ย ของเราเนี่ยเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในไทยและเกาหลีนะคะที่นำใบสนเข็มแดงเนี่ยสามกิโลกรัมเนี่ยสกัดออกมาทำต่อสบู่หนึ่งก้อนนะคะคือ ช่วยในการสลายเซลลูไลท์นะคะก็ป้องกันการเกิดเส้นเลือดขอดนะคะ ลดกลิ่นกายนะคะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนดีท็อกผิวนะคะนี่นะคะเห็นไหมคะเอากล้องมาใกล้ๆสังเกตเห็นไหมคะว่าโฟมเนี่ยค่อยๆสลายหายไปนะคะน้ำนี่เป็นน้ำที่ทานได้นะคะปกติเลยนะคะก็ วันนี้ขอฝากไปเท่านี้นะคะ